รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ระเบิดเถิดเทิ
พี่ภูมิดูสเปน
ง โอ้
ดูสเปน
อะไรกันเนี่ยอะไรกัน
แต่ลูกเหมือนกันผมมี
เราจะลงหยุดหยุดเรายังเปิดรายการอยู่เนี่ยโอ้ย โอ้โหวันนี้มี1 2 3 4 5 6 6แผ่นป้ายนะครับผมวันนี้เราจะมาวางระเบิดก่อน หยุด คันยกสลักระเบิดนะครับผม
ดีแล้ว
อ่ะไอ้นี่กี่ลูกนับป้องกันนะครับผมโอเคนะครับ
อย่าทำดีมันตาย
พร้อมเรียงพร้อมเรียงนับป้องกันได้1 2
โอ้
3 2ลูกทีแรก2ลูกนะครับผม ต่อไปผมกี่ลูกนับป้องกัน1 2
มันเป็น
3แล้ว4ลูก โอเคข้อต่อไปนะครับ
มันสามารถทำเป็น spinner ได้
เรากี่ลูก
spinner เอาไว้หมุนน่ะ
ต่อไปรับพร้อมกันนะครับ
ฉันรู้อยู่จะเคยเล่น
1 2
เห็นมาเย้หัวหมอกเข้าประตูพี่
3
บุ้ม หมอกเข้าประตูน้องเทนมาอยู่บ้าน
1ลูกครับ
ไป
น้องเทนไง
1ลูก
เทน
1ลูกครับผมโอเค
อะไร
ต่อไปไอ้นี่ก่อนนะครับผม
ฮะเทนน้อง
โอเคกี่ลูกครับนับ
เทน เมื่อวานเหรอ วันนี้
พร้อมกันนะครับ 1
เขาอยู่ไหน แล้วเขากลับหรือยังยัง
2 3 8ลูก
ทำอะไรอยู่ ก็เล่น ไม่ใช่หลัง
โอเคต่อไปกี่ลูก
เขาว่า เราจะไปด้วยไหมแต่ฉันไม่ไปดีกว่า ปืนใหญ่อยู่ไหนพี่เอาปืนใหญ่มายิง
นับพร้อมกันนะครับผม
พี่บูปืนใหญ่อยู่ไหนปืนใหญ่ป้องป้อง
1
ปืนใหญ่ป้องป้อง
2
มันปืนเล็ก
ปืนเล็กเหรอมาปืนเล็ก แล้วพี่เอา
3 3ลูกครับโอ้โห อันสุดท้ายกี่ลูก นะครับผม
เมื่อวัน ก็เมื่อ
เลือก
วันนั้นที่นายไปไหลเรือไฟอ่ะ
เลขจบ เลขจบสุดเอ้
ฉัน ดูการ์ตูนปัญญาอ่อน
ยหนึ่งลูกโอ้โห
ดูการ์ตูนปัญญาอ่อน
เอามา โอ้โห
แล้วเสียดายเขาไม่ได้ซื้อของอะไรมาเลย นาย
เอ้
บอกว่าเรียน
ย
ไม่ได้บอกใครเป็นคนบอก
โอ้โห กี่ลูกครับโอ้โห
จำได้ ไม่ได้บอก
ถ้ากี่ลูกนะครับผมพักสักครู่กับรายการระเบิดเถิ
อะไรก็บอกไงรวมหรือเปล่าเรียนวิทยาอะไรรวม
ง เดี๋ยว แป๊บ ออกก่อนมันไม่ work ออกก่อน ออกก่อนมันไม่ work ไม่ work สักทีเลย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยโอ้ย ยังไม่ได้กี่ลูกเลยอ่ะ โธ่ มันทำให้เราอยู่ออกอยู่ มันอัปเดตไปเนี่ยโอ้โถเอ้ย เข้าไปใหม่ดีกว่า Throw up ไอ้มันจริงๆแล้วแต่มันโคตรไม่ดีเลยมันเหมือนในรายการเลยเอ้ย ผิดทางผิดทางเลยผิดทางผิดทาง โอ้ย แต่เราลบออบบี้มาตั้งนานเลยโอ้ย ไป โอ้ปะโถ เอาเสร็จแล้ว โอ้ย บ้าอะไรกันวะเนี่ย ปะโถ โอเค เข้าไปใหม่ดีกว่า เย้เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น โอ้กลับมาเข้าสู่รายการระเบิดเถิดเทิงอีกแล้วนะครับผมวันนี้มีแขกไป Just Now No One นั่นเองโอ้โห พบกันอีกแล้ว yes วันนี้มีทั้งหมดอยู่18แผ่นป้ายด้านหลังของแผ่นป้ายที่มีชื่อของตนเองโดยเฉพาะพี่บูและเรา ตอนนี้ พี่บูเอาป้ายอะไรดีมองข้างหลังมองขวานะครับผม เฮ้ยมองซ้ายเลือกเอาป้ายไหนดี
เอาพาราแคป
โอเคพอแล้วแคปเป็นใครนับ1 2 3 just now no one โอ้โห พี่บูมนั่นเองพี่บูมจะเลือกเบอร์ไหนดี
เบอร์หนึ่ง
ดึงเหรอแต่เรายังไม่ได้ใส่เฉลยเลย เดี๋ยวใส่ก่อนแป๊บแป๊บแป๊บนึง แป๊บแป๊บแป๊บ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้โห เบอร์3ไปดีกว่า
เอา ใส่เมื่อได้มัน
เมื่อแล้ว
เอาเฮ็ดอย่างให้หมู่เครียดเมื่อมัน นั่นแล้วก็ว่าแล้ว
ไป
คือเมื่อทั้งสองคนมัน
เล่นไปไหน
โอ้โห
เขาอยู่กับคอมพิวเตอร์บ่ได้ดอก เขาสายลุย เขาก็ไปหาย่างอยู่พุ่นน่ะ เซเว่นย่างอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ เข้าไปเลยพี่บูมโอ้ โอเคเบอร์1ใช่ไหม โอเค เบอร์1นะ นับพร้อมกันนะครับผม1 2 3
มาดูตัวนี่
พี่บูมรอด
วอลเปเปอร์มีกาวในตัวผมจะมาติดโต๊ะนี่
พี่บูมรอด พี่บูมเมื่อกี้พี่บูมรอดอ่ะ
โต๊ะตัวนี้
ออกมาเลยเดี๋ยว
เออ
ลายไม้ ขัดกระจกติดนู่นอยู่ระเบียงเวลาเขาติด
โอเคพี่บูมเลิกเลยป้ายไหนดี พี่บูมเลือกเลยป้ายไหนดี
เอา ที่นอนทิวลิป
ที่นอนทิวลิปใช่ไหม
อ่า
โอเค ที่นอนทิวลิปจะเป็นใคร แบล็คเซอร์ไม่มา โอ้โหเอาเป็นยูโรแทนเป็นใคร เฮ้ยได้อีกแล้ว ดูสิ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้อีกแล้วโอ้โห โชค ร้ายจังเลย เบอร์ไหนดี มี2หรือและ3เลือกเลยมี2และ3เลือกอะไรดีเบอร์เลยเลือกไหนเลือกเลย
เออ ไหนดีนะ
อันนี้คันโยกไปแล้ว
อืม
เลือกเลย เลือกเอาเบอร์ไหนดี
เบอร์สอง
เบอร์2นะ อันสุดท้ายก็คือเบอร์3นะ แต่เข้าไปก่อน แต่มันไม่ยากเลย โอ้โห นับพร้อมกันนะครับ one two three รอด รอดครับรอดครับ เมื่อกี้เบอร์อะไรครับเบอร์3โอเค
โอ้เขาไม่ได้ที่
เบอร์สุดท้าย
มาแล้ว
พี่บูมเบอร์สุดพี่บูมไปสุดท้าย
เอา
เร็วเลย
นับหนึ่งสิง
สิงหาครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีเฮ้ยเรา
มันเล่น มันเตะบอลไม่เป็นเนาะ บูม
นะ
พี่บูม
มันต้องมีคนสอน
พี่บูมเราเอง
ตอนนั้นเด็กเรียนเราใช้
พี่บูมเราพี่บูมครับ
นะ
อัน ใช้ปลายตีนเตะอยู่
ฉีดยา
แล้วคราวนี้เวลาจับเขาก็ยังไม่จับไม่เป็น
อืม
ต้องมีคนสอนอนาคตไกล
โอ้โห
ลูกมันจะใหญ่อยู่ในโตมานะ
แล้วก่อนนะ
บูมเลยถ้ามีคนสอนดีๆสิดีๆได้เลย
เบอร์สุดท้ายเบอร์ 3 นะครับ ไปคันโยกเลย
ปสองนี่ผมเตะเป็นแล้วนะ
เออ
ผมอยู่โรงเรียนเตะเป็นแล้วปสอง
โอ้ย คนมีพรสวรรค์ได้เลยไหม
ไม่แต่แบบ
ครับ
มันไม่ใช่ผมคนเดียวที่เตะเป็นแบบเพื่อนหมดห้องมันเตะเป็นเพราะว่าพากันไปเตะ
เออ เออ ไม่เพื่อนมะตูมคนหนึ่งก็
แล้ว ผมมาเตะกินกันตั้งแต่ปสองเตะกินกับพี่ปสาม
นับพร้อมกันนะครับ1 2 3
เออ
เพราะว่า
เฮ้ยพี่บูมจบข่าวแล้ว
รุ่นเดียวกันแต่ห้องไม่มี นี่เลยพอไม่เตะแล้วก็ไม่ได้หากินรุ่นใหญ่
เออ ครับ ครับรุ่นใหม่ๆเขาไม่กล้าเตะด้วยแล้ว
อุ้ยเฮ้ย
อยากไปเป็นหมอบหมดแล้วเข้าบอลกันนะ
เฮ้ย
ไปตั้งแต่เด็กเลย
เพื่อนเพื่อนนี่ชื่ออะไรก็เตะเก่ง
อืม เพราะแล้วก็ผมนะที่ว่าเตะเก่งๆนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมนี่จะแบบไม่ใช่เป็นตัวแบบตัว จะไม่ค่อยโรนัลโดไม่ใช่อะไรคนนะผมจะเงียบๆแต่ผมจะมีเพื่อนหนึ่งเก่ง
โชคร้ายครับโอ้โห
เออ
พรอันนี้เราพรสวรรค์เลย
เออนั่นแหละครับ
เตะเหมือนผู้ใหญ่เตะ
นั่นแหละครับมันจะมีสักคนนะครับ
เออใส่ใส่เต็มข้อใส่อย่างผมเนี่ยผมก็ยังใส่เตะเต็มข้อไม่เป็นถ้าอยาก
เอ้ย
ครับ
โด่งๆผมก็ต้องฉีดยาเอา
เฮ้ยพี่บูมเราโดนเป้ง
เออ แต่ถ้าแบบแต่ธรรมดาจะเตะอย่างนี้เตะไม่ขึ้นใส่เข้าข้อไม่เป็นแต่แบบนี้
ครับ
พี่บูมเราโดนเป้งช่วยด้วย
เป็นเลย สามารถไปสู้กับคนอื่นได้เพราะบักอันนี้บักนี้แหละ
เออที่
ที่เหลือจะเป็นแบบ
พี่บูม
เออธรรมดาเออพอส่งกันไปกันมา
พอได้ส่งธรรมดาแต่
ธรรมดา
ได้
ใช่นั่นแหละ แต่มีความเข้าใจในฟุตบอลอยู่ไง
ตุ้ม
เออ
ก็เลยนั่น
ก็เลยได้
แต่จะมีคนหนึ่งที่มันเก่ง
ใช่ นี่เพื่อนมะตูมไอ้คนหนึ่งเก่ง
เฮ้ย
โดนระเบิดแล้ว
บูมอ่ะ มีซีเอาแซมนะ
เออ
อยู่ปสองปสามด้วยกันเด็กเก่ง้
เอ ย
แต่นี่มันมีความสนใจและมีคนสอนในการเลย
เอ้ยโอ้โห ไม่มีความสุขเลยอ่ะโอ
ดีแล้วเนี่ย
อืม้
มันชอบ
ปิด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 เลยปิดปิด
มันมีคนสอน
ไอ้วง
ปิดไป
แล้วก็เลย
เตะบอลนะถ้าอยากเตะกับเขานะมันต้องเอาไปโรงเรียนกับเขา
โอ้ย
ครับ
ดูเฉลยนะครับว่าเบอร์อะไร
ไม่ก็ไปเนาะมันมี academy ฝึกอยู่แล้วเนาะก็ที่พอจะทำก็มีนะ
เฉลยครับเบอร์ เบอ ร์เบอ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 ร์
แล้วไม่มันต้องไปเรียนโรงเรียนเขา เรียนสกลนวาปีไปอะไรเขา
เบอร์
เออ
เบอร์
แต่ถ้าจะแบบว่า แต่ถ้าว่ามันมีคนมาถามเยอะเขาอาจจะเปิดก็ได้นะแต่ผมก็ไม่รู้กันแต่ก็
ครับ
สา
แม่ผมก็พูดว่าถ้าให้ไปเฉยๆเขาไม่เอาเขาเลยไม่รับ
ม เบอร์อะไร
เออไม่รับ
ต้องให้ไปอยู่กับเขาเขาถึง
เบอร์
อยู่
จะรับ
3
กับเขาใจ
แต่ถ้าในเมืองอ่ะแม่เพื่อนเป็นคน สู้
เออ
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาแล้วไกลด้วย
เอ้ย
อยู่พอที่มันพอที่แบบวิ่งไปรับได้อยู่
ครับ
แต่ในเมืองนะมีแบบว่า
มา
เยอะแยะเลยใช่ไหมสนามฟุตบอลเอาไปเลย
เอาไปเลย เยอะแยะไม่รู้แต่มี
ครับ
โอ้ไปเก็บก่อนนะครับผม
จริงๆประเภทนี้เนาะน่าจะแบบเทศบาลสมัยผมนะ
พบกันใหม่กับรายการระเบิดเถิดเท
สมัยผมมีเทศบาลิมี
ง เดี๋ยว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 
รู้สึกว่าจะมี พวก ของ